ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตามที่ได้มีบุคคลแอบอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง สิบสาม สยามไทย เพื่อขอรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากหน่วยงานราชการและเอกชน ด้วยเหตุนี้ท่านสามารถตรวจสอบสถานะของผู้สื่อข่าวได้จากบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าว หรือที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตอุทยานอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการแข่งขันนกบินอิสระชิงแชมป์ประเทศไทย แกรนด์ไฟลท์ทัวร์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง สนามที่สอง จัดขึ้นโดยชมรมนกบินอิสระกำแพงเพชร ร่วมกับสำนักงานเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของคนเลี้ยงนกบินอิสระที่ร่วมส่งนกเข้าแข่งขันกว่า สามร้อย ตัว โดยนายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกำแพงเพชร กล่าวว่าการจัดการแข่งขันในวันนี้ เพื่อให้ผู้ที่มีใจรักในนกบินอิสระได้มารวมตัว พบปะ แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ โดยการแข่งขันมีกติกาที่เป็นสากล ซึ่งสายพันธุ์นกที่เลี้ยงแข่งขันจะเป็นนกแก้ว นกสวยงาม สายพันธุ์ต่างๆที่ไม่ผิดต่อพรบคุ้มครองสัตว์ป่า โดยกำหนดรูปแบบการแข่งขันเป็นแบบเก็บคะแนนทั้งหมด สาม สนามโดยสนามที่สองครั้งนี้จากการแข่งขันที่จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งถือเป็นการส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่ง และในสนามที่สามจะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมที่กรุงเทพมหานคร และทั้งหมดก็คือช่วงเวลาข่าวทางช่อง สิบสาม สยามไทยประจำวันนี้ค่ะ และคุณผู้ชมก็ยังสามารถรับชมข่าว สิบสาม สยามไทยผ่านทางหน้าจอทีวี ผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียมต่างๆ รวมไปถึงทางสื่อโซเชียลด้วยนะคะ Facebook ช่อง สิบสาม สยามไทยสถานีข่าวและทาง YouTube ช่องข่าว สิบสาม สยามไทย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ